รู้สึกหนาๆแล้วใช่ไหมครับ หนาๆแล้วเนาะ อ๋อ มีทั้งคุณพ่อคุณแม่มาให้กำลังใจเลย สู้ๆนะครับ ถ้าน้องเจ็บน้องบอกพี่ได้ตลอดเลยนะครับ อืม นี่บวมมาเลยมา พี่ขอเช็คนิดนึงนะจ๊ะ เจ็บไหมจ๊ะ
ไม่ครับ
เจ็บไหมครับ
ไม่
เจ็บไหมครับ
ไม่ครับ
เจ็บไหมคะ
เจ็บ
เจ็บไหมคะ
เจ็บครับ
เจ็บถึงนี่ไหมคะ
ไม่ไม่ใช่ครับ
พี่ขอดูหน่อยนะ โอเค เห็นแล้ว ใบมีดเป็นใบมีดใหม่นะคะ ฉีกใหม่ทุกครั้งทุกคนนะคะ ตกลงกันก่อน ถ้าน้องเจ็บน้องบอกพี่เลยนะครับ อย่าชักเท้าออกนะครับ อย่ากระดุกกระดิกนะ อันนี้มันมีความคม
ไปยังมืดเลย สต็อปดูก่อนนะ
ดูได้ ดูได้ดูได้เลย
ดูพี่เขาก่อน
มันจะได้ชิวๆ เก่งมากครับ
ถ้าเจ็บแล้วบอกเลยนะ
ถ้าเจ็บแล้วบอกนะ
ไม่ต้องดึงนะไม่ต้อง
อย่าดึงขานะต้องบอกเลยเหมือนทำฟันอ่ะ
เอา พี่ตัดแล้วนะครับ วันนี้ทานข้าวโรงเรียนทานกับอะไรครับ
ไม่
จำไม่ได้เลยเหรอ ไม่อร่อยเหรอ
ไม่
นิดนึงนะครับ อ้าว อันนี้ไปรับน้องมาจากโรงเรียนไหมคะ
ครับ
เราก็ไปเรียนพิเศษต่อ
อ๋อ ไปรับเราก็ไปเรียนพิเศษต่อ ก็มานี่ใช่ไหม ทานข้าวเย็นหรือยังครับเนี่ย
อืม
ยังไม่ได้ทานเลยเหรอ หิวไหม เจ็บนิดนึงนะ นี่มีหนอง
มันมีหนองลูกใจเย็น เจ็บบอกพี่เขาเลยนิดเดียว
เจ็บนิดเดียวครับ อันนี้พี่ไม่ได้ตัดแล้วครับ พี่เอาออกเฉยๆครับผม
นิดเดียวเองลูก พี่เขาดึงออกนะ
อ่าพี่หยุดให้ครับ
มาแป๊บนึงนะเดี๋ยวถอนก่อนฮ่า
อ่า
ฮ่า
เก่งมาก
หายใจก่อนนะนึงนะ
มันเป็นหนองแล้วเหรอคะ
มันเป็นหนองค่ะ
เป็น
อ๋อ
เก่งมากแล้ว แค่เอาออกนิดเดียวก็หายแล้วครับผม
เหมือนพี่เขาจะค่อยๆดึงแล้วลูกนะพี่เขาไม่ดึงเหมือนแม่หรอก
พี่พี่แค่พักก่อน พี่ไม่รีบ
โอเค
หายใจเข้าลึกๆ
อ่ะไปไอ้
Good boy อีกนิดนึงนะครับคนเก่ง ชั้นไหนนะ ปห้า
ไปลูก
ปห้า
นิดเดียวนิดเดียวเออหลุดแล้วไอ้เก่งมากเลยเฮ้ยหายเจ็บยังแสบนิดนึงนะ
เออ เออ โอเซนโอ้ยสิลูก โอ้ย เขาสิฮูว่าเฮาเป็นไทบ้านใด โอ้ยครับ โอ้ย โอ้ย อย่างนี้ ตรงนี้เดี๋ยวพี่ตัดให้นะ
นิดเดียวแล้วนะ
ถ้าไม่เอาออกมันจะเป็นหนองเลย
โอ้หลุดแล้วเห็นไหม
เก่งมากเลยครับ เดี๋ยวพี่ใส่ยาให้นะ
มีสองชิ้น
สองชิ้นเหรอ
ครับ
เออนี่ไงมาดูดิ แป๊บนึงนะแสบหน่อย
แม่ไม่อยู่แม่ไม่อยู่แล้วเว้ย
แสบนิดนึง
เสร็จแล้วครับผม
เสร็จแล้วเห็นไหมสองชิ้น
อ่ะสองชิ้นนี้เหรอ